ประตูรั้วแบบนี้ทันสมัยสุดๆ ประตูรั้วแบบนี้นะครับเป็นที่นิยมกันอย่างมากๆเลยในสมัยปัจจุบัน ซึ่งประตูรั้วแบบนี้จะมีวัสดุอะไรบ้างนะครับ ก็คือจะเป็นเหล็กนะครับ เราจะใช้เป็นเหล็ก4คูณ2นะครับ ตีเป็นกรอบนะครับ สี่เหลี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ตัวเหล็กซอยนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะใช้เป็นเหล็ก2คูณ2นะครับ แต่ตัวกระดูกข้างหลังเนี่ยเราจะใช้เป็นเหล็กขนาดนิ้วคูณนิ้วนะครับ เพื่อที่จะค้ำตัวของไม้ระแนงนะครับ ไม้ระแนงนะครับเราใช้เป็นไม้ระแนงหน้า 3 ตัดขอบนะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างของไม้ระแนงเนี่ยขนาด 1 นิ้วนะครับ หรือจะเว้นเล็กกว่านั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับ มาในส่วนของรางประตูนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะมีเหล็กฉากเนี่ยอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็เหล็กเพลาเนี่ยเราใช้ขนาดอยู่ที่ 20 มิล อันนี้ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ล้อนะครับล้อเลื่อนนะครับ เราใช้ทั้งหมด 2 ชุดนะครับ ก็จะมีชุดหน้าแล้วก็ชุดหลังนะครับ ตัวล้อนะครับเราใช้ขนาดประมาณ 4 นิ้วนะครับ อันนี้ค่อนข้างใหญ่เลย เวลาเปิดเนี่ย ประตูเนี่ยจะได้ไม่ตกรางนะครับ มาในส่วนของประตูทางเข้าคนนะครับ ประตูทางเข้าคนเนี่ยเราจะใช้ขนาดเหล็ก2คูณ2นะครับตีเป็นกรอบ อันนี้จะลดขนาดเหล็กนะครับ ถ้าเราจะใช้เป็นเหล็ก4คูณ2เนี่ยผมมองว่ามันใหญ่ไปนะครับ ในส่วนนี้เราใช้เป็น2คูณ2ก็พอนะครับ หรือจะเป็น3คูณนิ้วครึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ มาต่อนะครับเหล็กค้ำไม้ระแนงเราใช้เป็นขนาดนิ้วคูณนิ้วเหมือนตัวประตูรั้วเลยนะครับ ในส่วนนี้ไม้ระแนงหน้า3ตัดขอบเหมือนกันนะครับ สีอันนี้จะเป็นสีบราวน์น้ำตาลช็อกโกแลตนะครับ มือจับนะครับ ตัวนี้เราสามารถใช้มือจับยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ที่เข้ากับประตู มาในส่วนของรั้วเหล็ก รั้วเหล็กนะครับ เราใช้เป็นเหล็ก2คูณ2นะครับ ตีเป็นกรอบด้านนอกนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยด้านในเนี่ยเราใช้เป็นเหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับ เพื่อค้ำในส่วนของตัวไม้ระแนงนะครับ ตัวไม้ระแนงนะครับ เราใช้เป็นไม้ระแนงหน้า 3 นิ้วนะครับ ตัดขอบนะครับ ตีเป็นแนวตั้งนะครับ สีเนี่ยจะไม่เหมือนกับสีของประตูรั้วนะครับ สีอันนี้จะเป็นสีดำนะครับ ประตูรั้วจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ใครชื่นชอบประตูรั้วแบบนี้นะครับ สามารถนำไปเป็น reference ได้เลย